คอนเทนต์ ภาษาจ้วงพบภาษาไทย ครับคอมเมนต์ที่นำมาเล่าจากคลิปในโด่วอินวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างภาษาจ้วงและภาษาไทย เป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมทุกครั้งในโด่วอิน ก่อนฟังคอมเมนต์ มาดูคลิปกันก่อนครับว่าพวกเขาสื่อสารกันแบบไหน จะสนุกสนานเฮฮาขนาดไหน
Tiền tên của yêu sao bao giờ tới thì ca
คัน
anh có ngôm ngáp cổ.
อ๋อยุงกัด
Ờ
ค่ะ
ngáp là có gì nào?
แล้วก็อันนี้ใช่อันนี้นะ
อ๋ออันเนี้ย
À เอาเอาเอา
โอ้อันนี้
เอาเยอะ
lại đi
ลา
ๆหลายๆอัน
อ๋อ
哦，那来，哎哎，
หลายอัน
Tên hùm tên tên với sư ký.
ขาเท้า
เชฟ
อ่าแล้วก็แปะ
Đấy
แปะที่เท้า
ờ đấy lại rồi thế này
เออ
ao
อ้าวโอเค อันนี้เอาเอาหมดเอา
ไอ เอาเอา
哦，我我我，
เลยค่ะ
เอา
đấy
อ๋อ
อ่า
ปวดปวดปวดอันนี้ทาอันนี้แปะ
อ่า อ๋อ อ๋อ
เยอะเยอะน้ำเยอะเยอะ
不，东阳
สองอย่าง
哦，双双样，对，双样，哎，双样，
สองอย่างสองอย่างสองอย่าง
สองอย่าง
สองอย่าง
啊，双样，双样，好嘞，好嘞，
不是啊，我家亲戚多啊。
เอาหมดเลยไหมคะ
เอา
เอา
เอาหมดเลยเหรอ
你看，你看营业员，
ตกใจหมดเลยเอาหมดเลย
哦，好来来，
เอาแรง
เอาแล้วเอาแล้ว เจ้าอมโกแมงตอกโกแน่
อันนี้เหรอ
โอ้
哎，
ผมร่วงผมร่วง
哦，
อืมอันนี้เลยแชมพูขิง ดีมาก
哦，
เอา
เออเอ้าโอเค
อ๋อ
เอา จัด
哦，
富贵包，
包，
ว้าวโก
นวด
哦，
ค่ะ
ลวดอ๋อ
นวดเออนวด
นอด
ใช่นวด
เอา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 ห้าปิงห้าปิง
เอาหมด เอาห้าโอเค
ห้าอ๋อห้าห้าเพลงห้าเพลง
ห้าขวด
ละ
ปลา
ปลา
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
อ๋ออ๋อ
อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้
อันนี้
ได้ได้อ๋อได้อ๋อได้
อันนี้ไอ้อ๋อไอ้
ใช่
ไอ้ไอ้
โอ้เล็บ
สิบขวด
สิบคน
อ๋อ
โอเคสิบ
เด็ด
สิบอ่า
ตอนเจียนตอนเจียน ไป一样一样嚟有未啲？
เดี๋ยว
เก้าพันห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ไม่เดียวมา
ไหมลูกไก่ไหมไหม
ไม่ได้ราคาราคาพิเศษแล้วลดไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวละลิ้นเต่าเลย
ไม่ได้ค่ะลดราคาโดนหักเงินเดือนไม่ได้ค่ะ
ได้เลย
ได้อ่ะ收获满满啊。
开心哦！管家管家，我忘记告诉你了，好像机场不能带那么多。
那怎么办？
ดูคลิปจบแล้ว เรามาฟังความคิดเห็นของคนจีนกันต่อครับ ว่าพวกเขามีมุมมองอย่างไรกันบ้างนำมาอ่านให้ฟังมีครบทุกมุมมองเช่นเคยครับ มุมมองชาวเน็ตจีนท่านแรกครับ
แม่บ้านเก่งมาก สามารถสื่อสารเป็นภาษาจ้วงกับคนไทยได้โดยไม่มีอุปสรรค จากฝูเจี้ยน
มุมมองท่านต่อมาครับ
วิธีการสื่อสารนี้ทำให้ฉันหัวเราะจนน้ำตาไหล จากกวางซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
อย่าทำเป็นแบบนี้นะไม่งั้นคนอื่นจะคิดว่าคนจีนก็พูดเป็นแบบนี้ จากซานซี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
การสื่อสารที่ไร้สิ่งกีดขวางในภาษาจ้วงและภาษาไทย สุดยอดจริงๆ จากกวางซี
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
อย่าชี้หรือใช้เท้าของคุณใส่ผู้คนในประเทศไทย พวกเขาไม่ชอบการกระทำแบบนั้นจะพบว่าเป็นการน่ารังเกียจ และมีมารยาทที่ไม่สุภาพเป็นอย่างมาก จากกวางซี
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
การสื่อสารที่ปราศจากข้อจำกัดจริงๆ จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ในฐานะที่ฉันเป็นคนกวางสี ฉันไม่รู้จริงๆว่าพวกคุณกำลังพูดถึงอะไร จากกวางซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันเองเป็นคนกวางสีด้วยฉันเข้าใจทุกอย่างพวกคุณกำลังพูดถึง จากกวางซี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
คนไทยจะเข้าใจภาษาจ้วงได้ด้วยเหรอ จากเสฉวน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฮ่าฮ่าฉันหัวเราะสนุกเป็นบ้าเลย จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เมื่อฉันมีเงินเยอะๆฉันก็จะพาแม่ไปที่เมืองไทย เพื่อพูดภาษาชาวปูยีของเราด้วย จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อมาครับ
เพื่อนของฉันซื้อสินค้ากลับมาจากเมืองไทย สินค้าที่ซื้อออนไลน์คุณภาพต่ำแตกต่างจากที่ซื้อมาจากเมืองไทยมาก จากกวางซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
การสื่อสารนี้เสียงจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย จากเทียนจิน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันเข้าใจสิ่งที่พนักงานไทยพูด ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันไปประเทศไทยได้โดยไม่ต้องใช้ล่าม จากกวางซี
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
สินค้าของไทยมีประโยชน์ขนาดนั้นเลยเหรอ จากอันหุย
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
การช้อปปิ้งนี้สนุกสนานมากๆ จากเจียงซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันก็เข้าใจภาษาไทยด้วย จากกวางซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ทำไมภาษาพูดของไทยพูดเหมือนสำเนียงภาษาจ้วง จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ผมเป็นผู้ชายจากหนานหนิง สามารถเข้าใจคำพูดทั้งหมดที่คุณพูด และฉันก็เข้าใจสิ่งที่สาวงามไทยพูดด้วย จากหนานหนิง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
จริงหรือไม่ที่คนที่พูดภาษาจ้วง สามารถเดินทางท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างไม่มีอุปสรรค จากกวางซี
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฉันยังอยากไปประเทศไทย เพื่ออวดภาษาจ้วงที่แข็งแกร่งของฉันบ้าง จากกวางซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
มันคล้ายกับคำวิเศษของชงจัวของเรา ฉันเข้าใจได้ทั้งหมดที่พูดมานี้ จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันคิดว่าฉันสามารถไปประเทศไทยได้ด้วยตัวเอง ฉันพูดภาษาจ้วงได้ดีจึงไม่ต้องจ้างล่ามเมื่อไปเมืองไทย จากกวางซี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันเองก็มาจากกลุ่มชาติพันธุ์จ้วงด้วย ภาษาจ้วงคล้ายกับภาษาไทยมากฉันเข้าใจได้เป็นส่วนใหญ่ จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
คำบางคำในภาษาถิ่นจ้วงในหลิวโจวส่วนใหญ่จะถูกแทนที่ด้วยการออกเสียงสำเนียงภาษาจีน จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ที่รักพาฉันไปเมืองไทยสิ ฉันจะเป็นล่ามสื่อสารเป็นภาษาจ้วงให้คุณ จากกวางสี
มุมมองท่านต่อมาครับ
ทั้งสองฝ่ายก็พูดจ้วงภาษาไทย และจากนั้นภาษากายอย่างครบถ้วนฉันก็เข้าใจเช่นกัน จากกวางสี
มุมมองท่านต่อไปครับ
แม่บ้านเก่งมากใช้ทักษะการต่อรองในเลือดจีนได้ดีมากในต่างประเทศ รู้สึกเหมือนได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง จากกวางสี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันชื่นชมการสื่อสารภาษาชาวปูยีนี้ จากหูหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ไปเมืองไทยเพื่อทำเรื่องตลกๆ จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
คราวหน้าฉันไปเมืองไทย ฉันจะสื่อสารกับพวกเขาเป็นภาษาถิ่นจ้วงด้วย จากเสฉวน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ดูเหมือนฉันจะเข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูดได้ดี จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ภาษาไทยมันเกือบจะเหมือนกับภาษาจ้วงของเรา ชาวจ้วงหลายคนก็สามารถเข้าใจได้ จากกวางซี
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฮ่าฮ่าฉันก็เข้าใจส่วนหนึ่งเหมือนกัน พนักงานขายในไทยน่ารักมาก จากหูหนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
พวกเราสามารถสื่อสารกับคนไทยเป็นภาษาจ้วงได้โดยไม่มีอุปสรรคใดๆ จากกวางซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
การสื่อสารอันน่าทึ่ง เรายังสามารถสื่อสารในภาษาจ้วงได้ จากกวางซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ภาษาจ้วงควรได้รับความนิยม เพราะสามารถนำไปใช้ในประเทศไทยได้ จากกวางซี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
อยากไปเมืองไทยแบบไม่ต้องเขินอาย ต้องไปเรียนภาษาจ้วงที่หลิวโจวลาเป่า จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
วิดีโอประเภทนี้ดูสนุกมาก ฉันว่าคุณควรทำให้มันมีความยาวมากขึ้นกว่านี้ได้ จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฮ่าฮ่าฉันหัวเราะจนน้ำตาไหลเพราะวิดีโอพวกคุณจริงๆ จากกวางซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันเข้าใจค่อนข้างดีพวกเขาล้วนพูดคำคำแรงใส่กัน จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
โอ้พระเจ้าทำไมคนไทยพูดคล้ายคนจ้วงของเรา ฉันเข้าใจหมดเลย จากกวางซี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
พวกคุณพูดคล้ายกัน เหมือนคนที่มาจากประเทศเดียวกัน จากเหลียวหนิง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฉันนึกอยากไปเมืองไทยขึ้นมาจริงๆ ฉันเข้าใจพวกเขาพูดทั้งหมดจริงๆ จากเจ้อเจียง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
จริงๆ แล้วภาษาจ้วงค่อนข้างจะคล้ายกับภาษาไทยสามารถสื่อสารกันได้ จากกวางซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
มันทำให้ฉันหัวเราะหนักมาก จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
สินค้าของไทยส่งมาขายกวางโจวเยอะมาก จากหูหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ครั้งหน้าฉันไปเมืองไทยเพื่อแสดงภาษาชาวปูยีของฉัน จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ไปเมืองไทยใช้ซอฟต์แวร์แปลก็สะดวกสบายมาก จากสหรัฐอเมริกา
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ทำไมคนไทยไม่พูดภาษาจีนกลาง จากกวางซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
ที่สาวคนไทยพูดนั้นใกล้เคียงกับสำเนียงจ้วงของบ้านเกิดเรามาก จากกวางซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
แม่ของฉันพูดไทยได้หลังจากไปเที่ยวเมืองไทยได้ไม่กี่วัน จากกวางซี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันเข้าใจคำพูดที่ทั้งหมดฉันมาจากชางลินหนานหนิง จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
เตรียมออกเดินทางไปประเทศไทย จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ตอนเด็กๆที่บ้านของฉันชอบดูละครไทยมาก จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ดูเหมือนว่าแม่ของฉันสามารถเป็นล่ามให้ฉันได้ แม่ของฉันเป็นชาวจ้วง จากอันหุย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันเข้าใจภาษาไทยนี้บ้างก็คล้ายกับภาษาใดของเรา จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ไทยและจ้วงพวกเขามาจากตระกูลภาษาเดียวกัน จากมองโกเลียใน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ชาวกวางสีไม่จำเป็นต้องนำล่ามไปด้วย เมื่อเราไปประเทศไทย เราสามารถสื่อสารได้ด้วยตัวเองโดยไม่มีอุปสรรค จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
การสื่อสารในประเทศไทยโดยใช้ภาษาจ้วงไม่มีอุปสรรค จากกวางซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
ภาษาไทยเหมือนกับตอนที่ฉันพูดภาษาจ้วง ภาษาที่ฉันพูดออกเสียงเหมือนกับภาษาไทยที่เคยดูละครไทยหลายเรื่อง จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ชาวจ้วงสื่อสารภาษาไทยได้แบบไม่มีอุปสรรค เราพูดภาษากวางสีจ้วงไปประเทศไทยได้โดยไม่มีอุปสรรคเช่นกัน จากกวางซี
ความคิดเห็นท่านสุดท้ายครับ
ครีมทาหน้านี้มีประโยชน์จริงๆ เพื่อนของฉันนำกลับมาจากประเทศไทยครั้งที่แล้ว อยากได้แชมพูเอทรูสินค้าของไทยมาใช้จังเลย จากกวางตุ้ง